และนี่ก็เป็นการบินแบบนางฟ้ากับ United Airlines กับตั๋วชั้นหนึ่งที่เรียกว่าชั้น Polaris อย่างที่บอกพี่จอร์จทำงานสายการบิน United Airlines ดังนั้นคอนเทนต์นี้จะอวยยศให้เท่านั้น พี่จอร์จบอกว่า no bad reviews โปรดใช้วิจารณญาณในการชม พี่จอร์จยิ้มแก้มปรินานๆที่ชั้น Polaris จะมีที่ว่างให้นั่ง standby มาดูซิที่นั่งเขาให้อะไรบ้าง Amenities ระหว่างบินก็ครบเซตจ้ะผ้าห่มหมอนจาก Saks Fifth Avenue อ่ะที่นอนหมอนมุ้งพร้อม
ที่นั่ง
สบายนุ่มกว้างขวางพื้นที่
และ
legroom ก็กว้างขวางปุ่มพวกนี้ก็เป็นปุ่มปรับเบาะนะ เราอยากจะนอนอยากจะเอนอยากจะยังไงก็ปรับได้เลยตามที่เราชอบ ส่วนตรงหน้าต่างก็วางของได้ มีรีโมท มีปลั๊ก มีที่วางของ ข้างในมีหูฟังนะจ๊ะ อ่ะลองเปิดมาดูสิ หูฟังอยู่ข้างในเก๋ไหมล่ะ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางที่ให้มาก็แน่นๆ จุกๆ ไม่ว่าจะเป็นลิปบาล์ม สเปรย์ refreshing ครีมทาหน้าทามือต่างๆ แปรงสีฟัน ยาสีฟันคือครบอะเธอ ปากกาเขายังมีให้เลยนะ จะบอกว่าให้มาก็คงไม่ได้ใช้เพราะของตัวเองเตรียมมาแน่นอยู่ พี่จอร์ดแกเปรมยิ้มแป้นดีใจที่ได้นั่งชั้น Polaris ส่วนอาหารก็อร่อยมาก อยากกินอีก อ่ะ ดูสภาพดีมากแก ส่วนไอศครีมวานิลาก็อืมดีอร่อยชื่นใจ อ่ะ กินแล้วก็นอนแล้วนะทุกคน ข้อดีของที่นั่ง Polaris ก็คือนอนได้เลย มีผ้าห่ม ที่นอนหมอนมุ้ง อุปกรณ์การนอนพร้อม เหมาะสำหรับคนที่จะเดินทางระยะไกล สิบ ชั่วโมงขึ้นไป แอร์หล่อสวยวัยรุ่นๆ น่ารักไม่ดุเลย อ่ะก็จะถึงซูริกแล้ว แอร์ก็ปลุกให้มาทานอาหารเช้าหน้าตาน่าทานมากสำหรับ United Airlines เป็นสายการบินใหญ่ เปิด route ไปเกือบทั่วโลกแอปพลิเคชันของสายการบินก็ทันสมัยมากๆ ใครนั่ง United แล้วเป็นไงบ้างมาเล่าให้ฟังบ้างนะ